สวัสดีครับ พบกับผมนาย The Oking VZ อีกแล้วมันจะบอกสิบอันดับทีมฟุตบอลที่ผมชอบนะครับ อันดับที่สิบครับลิเวอร์พูลครับ เนี่ยลิเวอร์พูลผมชอบมันมากเลย ชอบนะครับ ทีมมันแบบเล่นเล่นรวดเร็วเล่น reset บอลโกก็ใช้ได้ครับเป็นอันดับที่เก้าอันดับที่เก้าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อันดับที่แปดครับอาร์เซนอล อันดับที่เจ็ดบราซิลนะครับ อันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับห้าไม่ก็หกนี่แหละโปรตุเกสนะครับ อันดับที่ห้านะครับ ฝรั่งเศส อันดับที่สี่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เป็นนี่อดีตอันนี้ปัจจุบันครับ อันดับที่สามนะเชลซี
มีจุลินทรีย์
อันดับที่สองเรอัลมาดริด
ที่ไม่เหมือนใคร สัมผัสกับสองรสชาติ
บาร์เซโลนา
โยเกิร์ตพร้อมดื่มเมจิบัลแกเรียโรยัลฟูจิแอปเปิลผสานจุลินทรีย์ แอล บี แปดสิบเอ็ด และโยเกิร์ตพร้อมดื่มเมจิบัลแกเรียโกลเด้นฮันนี่ เมจิบัลแกเรียประโยชน์ดีๆที่คนไทยเลือก
อันดับที่หนึ่งว่าทุกคนรู้แล้วนะอัสบาร์เซโลนานะครับ ทีมชอบผมอันดับหนึ่งเพราะมีนักบอลตัวโคตรเก่งไอเมไลโอเนลเมสซี่นะครับ ตัวเอกเลย แล้วก็ซัวเรสกองหน้าซัวเรสเมสซี่เลมานะครับใครอืมทุกคนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมนะครับ บ๊ายบายครับ